พาแฟนมวยมาย้อนดูคู่มวยสุดยอดในอดีตครับ หนึ่งเทพอิมิเนนเอเจอกับพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า พบกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่กับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ พนมรุ้งเล็กต่อให้หนึ่งปอนด์ แต่เป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่หนึ่งเทพเป็นแชมป์อยู่นะครับ เก๋าเจอเก่าครับหนึ่งเทพจากโพธารามราชบุรี ส่วนพนมรุ้งเล็กจากประโคนชัยบุรีรัมย์ ชกกันในรายการใหญ่นะครับ ศึกลุมพินีเกิด แชมเปี้ยนเกิดไกลครับ ประมาณสิบปีที่แล้วครับ ที่วิกสังกะสี ลุมพินีพระรามสี่ วันนี้ยกที่สองนะครับ นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง พิสูจน์ความเก๋า ซ้ายกับขวาครับ พนมรุ้งเล็กนี่ เบอร์ต้นต้น เบอร์หนึ่งของศึกสายเพชรยินดีครับ พนมรุ้งเล็กก็ศึกเกียรติเพชรโคจรมาพบกันถูกคู่ถูกเวลา สถานการณ์มวยวันนี้ จัดโดยเซียนเหนาครับ เป็นมวยที่ไม่ได้บู๊ล้างผลาญแต่ก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เป็นมวยฝีมือต่อฝีมือเก่าต่อเก่าเจอกัน จับจับจ้องจ้องกันอยู่จับจับจ้องอยู่ พนมรุ้งเตะขวาเตะซ้ายครับ ยึกยึกยักยักกันอยู่ <laughs> ยังชิงจังหวะกันอยู่ครับ แม่เป็นมวยฝีมือกันทั้งคู่ เลยดูกันนานหน่อยนะครับ ดูที่ความสวยงามครับคู่นี้ดูที่ศิลปะในการออกอาวุธการแก้เกมของเวทีบนเวที แข้งซ้ายครับโอ้โหหนึ่งเทพหมัดเข้าไป หมัดคมครับหนึ่งเทพคนนี้ เหลี่ยมเชิงจัดจ้านครับ ดูครับ ชิงจังหวะกันถือว่าสนุกตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งครับอาจจะไม่บู๊ล้างผลาญแต่ว่า ก็ดูมันเชียร์การชิงจังหวะการออกแข้งออกหมัดเร้าใจครับ หมดสองยกครับ มา ขึ้นยกที่สามครับ มาตามต่อยกสามกันเลยนะครับ แข้งซ้ายของพนมรุ้งเล็กครับกรรมการ ขวัญรัตนศรีชี้ขาดบนเวที โอ้โหพนมรุ้งเล็กเสียบเข่าหนึ่งเทพเสียบเข่า โอ้โหพนมรุ้งเล็กเตะขวา อยู่ที่จังหวะใครครับจะดีกว่า พนมรุ้งเล็กนี่เคยต่อยเวทไปต่อยถึงหนึ่งร้อยสิบ สิบเจ็ด แพ้เพชรเอกสิทธิ์จ่าไหวมา หนึ่งเทพเตะซ้าย หนึ่งเทพต่อยแล้วเตะซ้าย พนมรุ้งเตะขวา โอ้โหดูครับแลกกันเริ่มเริ่มมันแล้วครับเริ่มมันแล้วครับแหมพนมรุ้งเล็ง เป็นการชิงจังหวะกันหนึ่งเทพยิ่งชกยิ่งมั่นใจ เดินโดนแข้งซ้ายของพนมรุ้งเล็กเข้าไป สายจัดเหลือเกินครับพนมรุ้งเล็ก เคยวัดกับธงชัยต่อศิลชัยมาแล้วครับพนมรุ้งเล็ก แข็งปกครับ นี่แข้งซ้ายพนมรุ้งเล็ก เตะแม่นเหลือเกินครับ แหมคู่นี้ จังหวะไขจะดีกว่า ต้องดูครับ แหมเตะหลุดครับ หนึ่งเทพขยับเดิน หนึ่งเทพต่อยหมัดเล็กเตะหลุดโอ้โหโดนเหมือนกัน เออสายของพนมเล็กหมัดของหนึ่งเทพครับ หนึ่งเทพเริ่มจะมัดงัดงัดบัตรออกมาช่วยแล้ว ขยับเดินต่อครับ แข้งขวาไม่โดนครับ แข้งซ้ายของพนมเล็กเข้าครับหมัดของหนึ่งเทพครับ มาเป็นชุดเลยครับแม่ เตะแล้วต่อยต่อยแล้วเตะครับหนึ่งเทพ สายของหนึ่งเทพ โอ้โห เกมแบบชิงไหวชิงพริบกันนะครับตลอดเลยคู่นี้ เก๋าทั้งคู่ เกมการชกก็ดูแบบทันกันตลอด แม่ดูหมัดของหนึ่งเทพต่อยได้แม่น โอ้โห พนมรุ้งเตะสายเข้าไป หมดสามยกขึ้นยกที่สี่ครับ มาพนมรุ้งเล็กก็ยังอัดแข้งซ้ายเข้าไปอยู่ หนึ่งเทพเดินชนอัดขวาเข้าไปล็อกในล็อกในเป็นไงเริ่มบี้แล้วเริ่มบี้แล้วพนมรุ้งเล็กก็เตะขวา โอ้หนึ่งเทพอัดขวาเข้าไป ดึงขอดึงแล้วโหน พนมรุ้งเล็กแก้ไม่ได้พนมเล็กก็เตะเข้าไปเสียหายเลย โอ้ชิงทำก่อนครับหนึ่งเทพอาศัยชิงทำก่อนโอ้โหล้มลงไปทั้งคู่ ให้ลงไปอยู่ล่างครับพนมรุ้งเล็ก เออหนึ่งเทพหนึ่งเทพล้มทับเข้าไปอีกเสียแรงเจ็บนะสิ มาวงในครับหนึ่งเทพเสียบเข่า พนมรุ้งเล็กก็อัดขวามา หนึ่งเทพซอยเข่ายิกๆเลย ตีไม่เจ็บหรอกครับแต่ตีให้เสียอาการ <laughs> โอ้ โดนหมัด หนึ่งเทพเสียบเข่าครับพนมเล็กก็แทงเข่าสู้ โอ้ยโดนหักลูกนี่ พนมเล็กต้องเป็นฝ่ายเดินนะครับ พอเดินแล้วจะเป็นยังไง จะเข้าเหลี่ยมของหนึ่งเทพหรือเปล่าโอ้เสียบเข่าหนึ่งเทพเสียบเข่า จังหวะนี้วงในโอ้โหเหลี่ยมในเหลี่ยมเข่าหนึ่งเทพหักลง แหมแข็งนะแข็งไม่ล้ม โอ้โหพนมรุ้งเล็กเบิ้ลไปสองครับหนึ่งเทพก็สวนมาไม่โดนครับ เริ่มมันลูกนี้เริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้วครับพนมรุ้งเล็กเสียบเข่า เริ่มล็อกเข้าวงในครับล็อกเข้าวงในแล้วจะตีได้ไหมพนมรุ้งเล็กจะตีได้ไหม จะตีได้ไหม ตีกันแบบไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับกรรมการต้องต้องแยกออกนะ กรรมการต้องแยกออกตอนนี้ ตอนนี้ก็ไปทางหนึ่งเทพแล้วครับไปทางหนึ่งเทพ พนมเล็กช้าไม่ได้ต้องต้องรีบเข้าอ่ะต้องรีบเข้า อือหือโอ้โหโดนปัดขาอีก โอ้เสียหาย เสียหายกำลังจะเบียดมาล้มลงเนี่ยเสียหายเลย ไม่ไหว อือหือแทงลูกนี้ตามไม่ทันไหมตามเอาทันไหมตามไม่ทันไหมตรงนี้ตีเข่า บี้ตีเข่าแต่พนมเล็กก็ก็ก็บี้ตีเข่าครับหนึ่งเทพก็คุมคุมเชิงไว้เรื่อยๆ มวยฝีมือนี่แพ้นิดเดียวเป็นแพ้ได้เยอะได้เลย อือหือ ดูครับดูปลายยกแล้ว โอ้โหดอกนี้ไปเลย ดอกนี้ไปเลยครับ ราคา เอาคืนไม่ได้เลยครับเนี่ย ถ้าเอาคืนได้ก็ค่อยยังชั่วหรอก หมดสี่ยกแล้วขึ้นยกห้าครับ ไปไกลแล้วครับตอนนี้ไปไกลแล้ว ไปล้มช่วงปลายยกสี่ แม่เสียหายหลายแสน พนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้ายกสุดท้ายนี่ ต้องลุยเต็มที่อ่ะ ปาฏิหาริย์ นอกจากหมัดนะแต่แต่ของไม่ใช่มวยหมัดนะเนี่ย หนึ่งเทพนี่เก๋าพอตัว เรื่องอะไรจะให้ต่อยง่ายๆวนออกข้าวสวมหมวกกันน็อกนี่ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกฉันนานๆล็อกฉันนานๆมวย นี่พอนำตามยากตามยากเก๋าเหลือเกิน ราคาไปไกลแล้วครับ ลูกศิษย์ของนายต่อย กำลังจะเป็นฝ่ายชนะของลูกศิษย์อาจารย์สุดใจคุ้มประโคม ก็คุมเกมได้หมดแล้วครับหนึ่งเทพอิมเมนเอ หมดยกสุดท้ายครับไม่มีปัญหาครับ